เติมตัวเลขแสดงจำนวน 7 คูณ 5 เท่ากับ 35 มีอยู่ 3 จำนวนนะคะ มี 7 มี 5 มี 35 คราวนี้ถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร 7 5 35 จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 35 35 จะต้องเป็นตัวตั้ง 35 จะต้องเป็นตัวตั้ง แล้วถ้า 35 หารด้วย 7 ดูนะคะ 35 มีแล้ว 7 มีแล้ว ดังนั้นก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ เท่ากับ 5 35 หาร 7 เท่ากับ 5 แล้วถ้าตัวตั้งเป็น 35 ก็คือจำนวนที่มากที่สุดจะเป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วย 5 คำตอบก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ อีกหนึ่งจำนวนที่เหลือก็คือเท่ากับ 7 เติมตัวเลขแสดงจำนวน 2 คูณ 9 ท่องสูตรคูณ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 2 คูณ 8 เป็น 16 2 คูณ 9 เป็น 18 2 คูณ 9 เท่ากับ 18 ถ้าจะเขียนในรูปของการหาร มีอยู่ 3 จำนวนมี 2 มี 9 มี 18 การหารก็ต้องนำจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 18 เป็นตัวตั้ง 18 มีแล้ว 2 มีแล้ว จำนวนที่ยังไม่มีก็คือ 9 ก็จะได้ 18 หาร 2 เท่ากับ 9 ต่อไปในรูปการหารก็ต้องนำจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ก็คือเท่าไหร่คะมาเป็นตัวตั้ง ก็คือ 18 หารด้วย 9 จำนวนที่ยังไม่มีก็คือ 2 ก็จะได้ 18 หาร 9 เท่ากับ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน 8 คูณ 6 เท่ากับ 48 ถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารเราก็จะนำผลลัพธ์หรือว่าคำตอบหรือว่าจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 48 มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็หารด้วย 8 48 มีแล้ว 8 มีแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คืออะไรคะ ก็คือ 6 ก็จะได้ 48 หาร 8 เท่ากับ 6 ต่อไป 48 หารด้วย 6 นะคะ 48 มีแล้ว 6 มีแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คือ 8 ก็จะได้ว่า 48 หาร 6 เท่ากับ 8 เติมตัวเลขแสดงจำนวน 3 คูณ 7 ท่องสูตรคูณ 3 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 7 เป็น 21 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ มีอยู่ 3 จำนวนคือ 3 7 21 เราก็จะนำจำนวนที่มากที่สุดค่ะ มาเป็นตัวตั้งก็คือ 21 หาร 7 21 มีแล้ว 7 มีแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คืออะไรคะ ก็คือ 3 21 หาร 7 เท่ากับ 3 ต่อไป 21 หารจำนวนใดเท่ากับ 7 21 มีแล้วนะคะ 7 มีแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คือ 3 ก็จะได้ว่า 21 หาร 3 เท่ากับ 7